สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมา เปลี่ยนนะครับหลอดไฟกัน เดิมๆก็ใช้หลอดแบบนี้อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นหลอดผอมนะครับ แต่ว่าเผอิญมันเสีย ก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นการใช้หลอดตะเกียบนะครับ ก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์มานะครับ อุปกรณ์ก็มีสองอย่างแค่นี้เองนะครับ ก็มี หลอดตะเกียบนะครับ หลอดตะเกียบนี้ก็ซื้อมาในราคาที่ ในราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ฐานก็ซื้อมา ในราคา ยี่สิบห้า บาท รวมกันแล้วก็สองอย่างก็ หนึ่งร้อยกับสิบ บาทนะครับ ซึ่ง เห็นก็โฆษณากันว่าหลอดตะเกียบเนี่ยมันจะประหยัด ประหยัดไฟนะครับ ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เขียนข้างกล่องว่าประหยัดไฟตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แสงสว่างก็ดีกว่านะครับ แล้วก็ไม่จุกจิกด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเสียก็เปลี่ยนหลอดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะ เปลี่ยน อย่างไรกันนะครับ ในการทำงานเกี่ยวกับไฟทุกครั้งนะครับ เราจะต้องมี ไขควงวัดไฟนะครับ ต้องวัดดูทุกครั้งนะครับว่าไฟเดินไหมนะครับ เราต้องปิดไฟก่อนตลอดนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไขควงวัดไฟอันละประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเนี่ยสามารถซื้อตั้งไว้ได้เลยนะครับ เราต้องมั่นใจก่อนว่าไม่มีไฟเดินนะครับ ขณะที่เราทำงานนะครับ เริ่มต้นนะครับก็จะ ถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสตาร์เตอร์ออกนะครับ หลังจากนั้นก็จะถอดขาตั้งออกนะครับ ก็ หลอดไฟแบบเดิมเนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีตั้งแต่หลอดสตาร์เตอร์ บัลลาสต์ข้างในแล้วก็ ขานะครับ มีค่อนข้างเยอะ เวลาจะซ่อมทีหนึ่งก็ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องรอตรวจว่าอุปกรณ์ตัวไหนเสียไม่เสียนะครับ เมื่อถอดเสร็จแล้วก็ เอาสายออกมาวัดระยะดูนะครับ ว่าเราจะตั้งฐานของ หลอดตะเกียบตรงไหนนะครับ ก็ลองวัดดูนะครับ หลังจากวัดเสร็จแล้วก็ ตีกิ๊บครับ กิ๊บก็คือตัวที่ผูกสายไฟให้ติดกับ ติดกับไม้นะครับ การตีกิ๊บเนี่ยถ้าเป็นไม้ก็จะตีง่ายหน่อยนะครับ เพราะไม้มันเป็นเนื้ออ่อน แต่ถ้าเราต้องการตีกิ๊บที่ปูนนะครับ ตียากนะครับ เราจะต้อง มีเหล็กนะครับ มีเหล็กนำนำร่องก่อน นะ ก็ตีกิ๊บให้ถึงที่ที่เราจะตั้งฐานนะครับ เมื่อตีเสร็จแล้วก็เราก็เอาฐานมาขันน็อตออกนะครับ แล้วก็เอาไป เอาสายไฟนะครับพันรอบๆน็อตทั้งสองด้านนะครับ ไม่จำปุไม่ไม่เฉพาะนะครับว่าจะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับ ก็คือไม่เกี่ยวนะครับ หลังจากนั้นก็เอาฐานของมันนะครับ เชื่อมติดตั้งกับไม้ด้วยการเอาตะปูนะครับมาร์กจุดก่อนว่าเราจะติดตรงไหนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาตะปูเนี่ยไปนำร่องเพื่อที่จะเวลาที่เราขันน็อตนะครับ มันจะได้ขันได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขันน็อตเลยเนี่ยอาจจะขันยากหน่อยนะครับ แล้วก็เจ็บมือด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือถ้าไม่มีสว่านนะครับ ก็ใช้ตะปูนำร่องก่อนเลยครับ ระวังมือนะครับตอนตอกตะปู เมื่อนำร่องเสร็จแล้วก็เอาฐานไปวางแล้วครับ แล้วก็ขันน็อตลงไปเลยครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ลองขยับดูนะครับว่าโยกไหม ถ้าโยกก็ขันเข้าไปอีกนะครับ หลังจากนั้นก็เอาสายนะครับมาผูกกับกิ๊บที่เราตีไว้ตะกี้นะครับ ให้สายมันแน่นนะครับ ถ้าสายเหลือนะครับ เราสามารถพันไว้นะครับ เป็นวงกลมม้วนๆไว้เพื่อที่จะเพื่อความยืดหยุ่นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาหลอดตะเกียบนะครับ หมุนๆเข้าไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับอ่าลองติดดูครับปึ๊บ โอเคครับ เยี่ยมมากเลยครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้หลอดตะเกียบนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ